พี่แคมพี่แคมพี่แคม
เอา
ใช่
อ่ะนี่นะคะเรื่องนี้
อ่ะหนูบอกนิดนึงว่าเรื่องนี้หนูเหนื่อยแค่ไหนลูก
ต้องมาฟาดฟัน
เหนื่อยที่อะไรก่อน
แสดงว่าเหนื่อยแล้วยังต้องเหนื่อยกับคนที่อยู่ด้วยกันอีก <laughs> เหนื่อยแต่เรื่องนี้เหนื่อยแต่สนุกมากเลยครับ
เออ
อืม
คือมันได้ทำอะไรที่แบบ ไม่คิดว่าเราจะได้ทำเร็วๆเนี้ยแต่เรื่องนี้คือเปิดอะไรหลายๆอย่างให้ผมเลยทั้ง เรื่องการแสดงทั้งเรื่องอ่ะร้องอาจจะแบบอ่ะร้องก็มีส่วนด้วยได้ลองร้องอะไรที่แบบ ปกติไม่ได้ร้องแบบนี้แต่เต้นเนี่ยตัวดีเลยครับคือถ้าเต้นในเรื่องคือเลิศมากๆแล้วมีหลายเพลงด้วยแล้วก็ กองนี้ทำให้ผมแบบ เหมือน โตขึ้นเยอะเลย อืม
หนูเรียนรู้อะไรจากพี่ที่กองนี้บ้าง
เรียนรู้ว่าเราต้องสู้คนได้แล้วครับ เพราะว่าเราจะมัวเป็นเด็กน้อยไม่ได้เราต้องโตขึ้น เพราะไม่งั้นเราจะถูกรังแก
จริงๆคือพี่เขาพูดแบบอย่างนี้กับหนูเลยเหรอ
ใช่โอ้ยแต่ตั้งแต่แรกเลยครับพี่นิวอ่ะบอกว่าหนีไม่ได้นะไม่งั้นจะโดนแกล้งนะ ใช่เขาก็เลยสร้างภูมิให้ผม
จริงๆเรามีหวั่นๆไหมคะเคยมาเจอกับพี่เขา
จริงๆ
energy แรงๆของเรา
หวั่นไหมไม่หวั่นหรอกครับคือเพราะว่าคิดว่าพี่ๆเขาว่าน่ารักอยู่แล้วคือจากที่เคยเจอค่ะเคยเจอถึงแม้ว่าจะไม่กี่ครั้งก็ตามแต่สัมผัสได้ว่าพี่ๆเขาแบบน่ารักจริงๆก็เลยไม่ได้กลัวอะไรแต่แค่ คิดว่าเราจะแบบ จะเข้ากับพี่ๆเขาได้ไหมแล้วเราต้องเล่นเป็นเพื่อนสนิทกันด้วยที่แบบว่าโตมาด้วยกันจริงๆคือ อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าผมจะตามเขาทันไหมครับตอนแรกก็กังวลแค่นี้
อืม
ใช่ผม ก็มีทันบ้างไม่ทันบ้างครับ คือคิดว่าผมอะพัฒนาขึ้นเยอะแล้วแหละ <laughs> แต่ว่ามันก็จะมีบางอย่างที่เรายังไม่ทันอยู่ มันอาจจะเปิดโลกไปหน่อย <laughs> สำหรับผม
แต่แม่เขาอาจจะรู้สึกว่าเออตอนนี้หนูสู้เกินไปแล้วลูกอะไรเงี้ย
เอาเกินไปแล้วหรอก
เออตอนเล่นเกมเนี่ยหนูแบบเออสู้แม่หนูเยอะเหมือนกัน
<laughs> 24แล้วครับ
คืออะไร
24 โตแล
เริ่มโตแล
อ๋อโตแล้
้
้
ว
ว
ว
คือโตแล้วหนูสู้แม่หนูเลยเห
แล้ว
ใช่
รอ
ก็มันคือไม่อยากสู้คนอื่นอ่ะสู้คนอื่นอาจจะดู
<laughs> อ๋อสู้แม่แม่ต้องยอมอยู่แล้ว
ใช่ใช่สู้คนอื่นอาจจะดูไม่น่ารัก
อ่า
แต่สู้แม่แม่ไม่ว่าหรอกครับ
อ๋อแปล
อืม
อย่าง
ว่าจริงๆคือพอหลังจากเล่นเรื่องเนี้ยNuNew รู้สึกว่าเรามีภูมิคุ้มกันเยอะขึ้น
เยอะขึ้นเยอะเลยครับคือได้เรียนรู้อะไรในโลกใบนี้จากพี่ๆเขาเยอะมากพี่ๆเขามีประสบการณ์อะไรใหม่ๆก็ชอบมาเล่าให้ฟัง
เอ่
อืม
มีเรื่องอะไรที่เรารู้สึกว่า เห็นภาพที่สุดจากการที่ว่าเออเราดูแบบ ได้จากพี่ๆเขามา
เออ
ไม่มีใครแกล้งNuNewได้แล้ว
ก็ไม่น่าจะมีนะครับ
แล้วเขาเล่าแล้วเราเชื่อร้อยเลยเหรอ
เชื่อเอาผมมาเชื่อคนง่ายแล้วก็ชอบโดนพี่ๆเขาหลอกอยู่ประจำด้วย
จริงเหรออยู่ในกองคือเขาหลอกหนูประจำเลยเหรอ
แต่บางทีก็ไม่รู้ว่าเรื่องไหนพูดจริงอันไหนพูดเล่นครับแต่ก็เชื่อไปก่อนเดี๋ยวเขาก็เฉลยเองว่าเขาล้อเล่น
แม่หนูก็เชื่อหมดเลย
ถ้าเขาไม่เฉลยอะหนูก็ยังเชื่ออยู่
ก็เชื่อแบบนั้น
มีเรื่องอะไรที่กว่าเขาจะมาเฉลยแล้วหนูบอกอ้าวจริงเหรออย่างเงี้ย
อืม เรื่องผู้ชายมั้งครับ
ที่เชื่อไปแล้ว เมาส์ใครเป็นคนแก้เรื่องนี้กับหนู
ทั้งคู่เลยเขาชอบเอาประสบการณ์
รอ
มาเล่าต่อใช่เล่าให้ฟังเล่าให้แบบมันมีแบบนี้ด้วยนะอะไรอย่างนี้บางทีเขาก็ชอบบางทีก็อาจจะมีมาแบบว่า
อ๋อรอ เออ
เนี่ยไปเจอคนนู้นคนนี้มาคุยนู่นนี่แต่จริงๆแล้วไม่จริงอะไรอย่างเงี้ย
เขามีบอกไหมว่าเจอพี่ซีแล้วพี่ซีแบบไอ้นี่เขาอะไรเงี้ยจีบเขา
อ๋อ
ปิงปองเขามีบอกปะ
จีบ ไม่ได้บอกว่าเฮียจีบเขาแต่ว่าบอกว่าเฮียนี่ก็ทรงดีนะ
เออ
อืม
อันนี้เขาหลอกหรือเขาพูดจริง
เขา บอกแบบ เขาพูดจริง <laughs> เขาพูดจริงครับ
อันนี้คือเราก็เชื่อเลยเขาพูดเรื่องนี้ก็คือเชื่อเลย
เชื่อเลยคือ พี่ปิงปองกับพี่นิวเป็น guest คอนเสิร์ตซีนุนิวด้วยเพราะฉะนั้นช่วงซ้อมคอนที่ซ้อมละครเราก็ได้เจอกันพี่ปิงปองก็บอกโอ้แต่ซีนี่ก็
ใช่ใช่ใช่
เป็นคนหล่อนะอะไรอย่างงี้ แล้วก็ ก็จริงก็หล่ออยู่ อืม
อ่ะอยากรู้ว่าในเรื่องนี้NuNew ได้ลองทำอะไรใหม่ๆที่ยังไม่เคยทำมา
อะไรใหม่ๆเหรอครับคือจะเป็น คือเหมือนเรื่องเนี้ยเป็นการดึงเอา อะไรที่อยู่ข้างในตัวผมอะที่ปกติไม่ได้เอาออกมาคือเรื่องเนี้ยมันดึงให้ส่วนนั้นนะมันออกมา คือ อย่าง การเต้นท่าที่ ทุกคนไม่เคยเห็นอันเนี้ยก็จะใหม่แล้วก็เป็นเรื่องการแสดงครับเพราะว่าเล่น comedy feel นี้มันแบบมันก็ต้องมีอะไรหลายๆอย่างที่ผมไม่เคยทำมาอย่าง วิ่งกรี๊ดหรือว่า จิกกัดวีนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นผมทำแต่เรื่องเนี้ยเห็นครับ
มีติดออกมาใช้ข้างนอก <laughs> แม่อยากรู้ มีติดออกมาใช้ข้างนอกไหมครับ
วีนอาจจะไม่มีครับแต่ว่าวิ่งกรีดอาจจะมีบ้าง
เออเออ
กรีด
เหตุการณ์อะไรที่อยู่ๆวิ่งกรีดอะลูก
ก็เล่นๆครับอยู่เฉยๆก็อยากจะกรีดออกมาก็กรีดเลย
เออ
อ๋อ
ชอบกรีด
ปกติ
บอกว่าไม่หรอปกติเหรอ อยู่ๆก็คือแบบวิ่งกรีด
ก็กรีดออกมาเลยครับ
อ๋อ แล้วส่วนใหญ่จะอยู่กับใคร
เหมือนเรากล้าที่จะแสดงออกมากขึ้น
อ่า
ปกติอาจจะดูนิ่มๆเรียบร้อยแต่เรื่องนี้เราพอผ่านเรื่องนี้ปุ๊บแล้วเราเริ่มมั่นขึ้นครับ <laughs> มั่นใจ
เออ
เริ่ม
ใคร
เออเออ
มั่นใจในตัวเองมากขึ้น
ใครเครียดที่สุดกับการที่หนูมาเล่นเรื่องเนี้ย
ใครเครียดที่สุดเหรอ
เออใครเครียดที่สุดกับการที่หนูมาเล่นเรื่องเนี้ยอยู่ในกองเนี้ย พี่เลี้ยงพี่ออฟหรือพี่ซี
เออน่าจะเป็นพี่ออฟครับ คือ อ๋อ <laughs>
ตบมือแล้วตบมือแล้วมีเรื่อง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
คือเฮียไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับเพราะว่าเฮียอยู่กับผมก็รู้หมดแล้วว่าผมเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงอย่างเงี้ยแต่แบบในเรื่องอ่ะมันมีซีนเต้น
เออ เออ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 
มีซีนเต้นหลายซีนมากคือบางซีนผมก็อาจจะยังกักไว้อยู่ช่วงแรกๆเงี้ยแบบอุ๊ยเขินอ่ะไม่เอาเขินมันสุดเกินไปหน่อยแต่ว่าพอเล่นไปเรื่อยปุ๊บเราเริ่มพัฒนาเรา
อ่า
up skill up ความมั่นใจขึ้น มีอยู่ครั้งหนึ่งเราเต้นแล้วเรา ใส่สุดเลยครับจนพี่เลี้ยงเนี่ยดูอยู่หน้าเซตพี่เลี้ยงทักไปบอกพี่ออฟพี่ออฟทำไงดีอะนิวเต้นแรงมากเลยไม่เก็บเลย
จริง มันชอบมันชอบมันชอบ
แสดงว่าเลี้ยงก็ตกใจ
จริงพี่เลี้ยงก็ตกใจครับเพราะว่าผมแบบไหนๆมันก็ขนาดนี้แล้ว
เออ
ซีนเต้นซีนสุดท้ายของเรื่องแล้วเอาไปให้สุดเลยละกัน
แล้วพี่ออฟตอบกลับมาว่าอะไร
พี่ออฟก็เต็มที่เลยลูก
อ๋อ
<laughs> จะทำอะไรทำเลย
เออแล้วถามพี่เลี้ยงไหม
คือ spoil สุด
spoil ครับ
มีถามพี่เลี้ยงไหมว่าทำไมถึงตกใจ
ก็เต้นแรง แรงมากไหม
ๆแรงมาก
มา
แรงมากไป
ก็บอกว่าไม่ทันแล้ว
มา
ไม่ทันแล้วไปให้สุด
อ๋อไม่ทันแล้ว
มา
เอาไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน แล้วก็เป็น
แปลว่าจริงในเรื่องนี้เราจะได้เห็นนิวในแบบอีกแบบหนึ่งเลย
แบบใหม่แบบสับ
อืม เมื่อกี้ตอนที่ดู trailer ครับมีบางแว็บออกมาที่แบบเต้นท่าแบบ เมื่อกี้ที่ออกมาปุ๊บแฟนคลับทุกคนแบบรอบๆกรี๊ดกันดังเลยคือ ผมก็เห็นท่าว่าโอ้เราเต้นไปขนาดนี้เลยเหรอ ใช่มันขนาดนั้นเลยครับ
คือตอนเต้นเราไม่ได้รู้สึกว่าเราเต้นแรง
คือตอนที่เต้นน่ะก็คิดว่าตัวเองเต้นแรงแล้วครับแต่ว่าคนที่ไม่ยอมคือพี่เติ้ล บอกว่า
อ๋อ
NuNew ไปได้อีก ไปได้อีกขอแซ่บกว่านี้อ๋อ
หนูเอาเบอร์พี่เติ้ลให้พี่ออฟยัง เผื่อว่าพอหนังฉายแล้วพี่ออฟอาจจะมีการอยากโทรคุยกับพี่เติ้ลเป็นการพิเศษ
ผมว่าน่าจะคุยกันไปแล้วแหละครับ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งซูชิอร่อยไหมคะลูก
อ่ะ วนมาได้ยังไงเนี่ย
เอาก็อีกเรื่องหนึ่งไงพี่ก็พักให้เบรก
<laughs> ไปเลยฉีกไปเลยซูชิอร่อยมากเลยครับ
เอ อ ทำไมถึงแบบอยากไปกินปลาล่ะลูก
อ๋อก็วันนั้นเจอกันพอดีแล้วก็เหมือนไม่ได้เจอกันหลายวันก็
หลายวันคือกี่วัน
เอออ๋อก็
เอาใหม่ให้พูดใหม่
เฮียมีไปต่างประเทศช่วงนึงไงแบบเป็นอาทิตย์เลยแล้วเราก็กลับมาเจอกันแล้วก็ไปจีนด้วยกันแล้วเฮียก็อยู่ด้วยกันแป๊บเดียวแล้วก็บินกลับมาแล้วเงี้ยไม่ได้เจอก็เลยวันนั้นก็อยู่ด้วยกันพอดีแล้วก็หิวด้วยก็เลยชวนไปกินซูชิ
อาทิตย์
เออมันมีคำถามจากทางบ้านถามว่า
ครับ
คุณพึกไปทำไม
คุณ
คุณพึกไปจีนทำไม
อ๋อก็ไป <laughs> เรามีงานด้วยกันที่นู่น
อ๋อ
ใช
เออเพราะหลายค่นถามว่าเอ๊ะคือมีผู้จัดการต้องหนูต้องมีผู้จัดการแล้วต้องมีผู้จัดการ
ครับ
เออ
ส่วนตัวอีกเหรออะไรอย่างเงี้ย
เรามีงานด้วยกันใช่แล้วเฮียก็ต้องรีบกลับมาทำธุระที่นี่ต่อใช่ก็เลยกลับมาก่อน
อ๋อ เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้คือทั้งสองคนบิน
ครับ
ต่างประเทศด้วย
อ๋อบินก็มีบินหลังจากนี้ก็เดี๋ยวปีหน้าก็จะเริ่มบินฉ่ำอีกแล้วอีกครั้งหนึ่งแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเริ่มไปแฟนมีตข้ามฟ้าแล้ว
อ่
อ๋อ
ตื่นเต้นน่าผมแบบ
า
ผมอยากไปแฟนมีตข้ามฟ้ามากเพราะเราแล้วผมอยากไปกันหกคนเลย
เออ
เพราะว่า แบบอยู่ปกติก็อยู่กับเฮียสองคนมาตลอดเลยอยากมีไปกับเพื่อนด้วยกันนะแบบหกคนอย่างเงี้ยมันน่าจะสนุกแล้วเราก็ไปเที่ยวต่างประเทศกันบ้าง
หลายประเทศไหมคะลูกที่เราจะไป
น่าจะมีหลายที่อยู่นะครับแล้วก็เหมือนที่ตอนนี้ confirm แล้วเป็นที่ญี่ปุ่นครับแล้วก็อาจจะไม่ได้ไปที่เดียวในญี่ปุ่นด้วยอาจจะไปสักสองที่ในญี่ปุ่นด้วย
ญี่ปุ่น
อืม
เตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้ว
ก็ปกติ fan meet เหมือนทุกครั้งที่ไปอ่ะ เตรียมแค่ไม่ต้องเตรียมอะไรเลยเตรียมไปแค่โชว์แบบเล็กๆน้อยๆอาจจะร้องเพลงให้ฟังอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่แล้วคือไปเจอแฟนๆไปได้แบบไป
ใกล้ชิดเนาะ
ทักทายทุกคนไปเออไปใกล้ชิดกับทุกคนอย่างเงี้ยแล้วแค่นั้นมันก็มีความสุขแล้วเพราะว่า fan meet แบบก็มีร้องเพลงมีเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราไปสนุกด้วยกันเฉยๆ
ครั้งนี้ก็ไปหกคน
ครับ อยากไปหกคนให้ได้แบบเยอะที่สุดเท่าที่จะไปได้ครับ
ตอนนี้คร่าวๆกี่ประเทศ
ว่ายังไม่แน่ใจเลยครับยังไม่รู้เลย
แต่ก็เตรียม
จริงๆหนูรู้แล้วแหละไม่กล้าบอกว่า
อาจจะ ยังเอายัง
รู้
ไม่รู้จริงๆครับ
NuNew คือคนที่เคยผ่านห้องดำไหม
ห้องดำของพี่ออฟเหรอครับ
เออห้องดำของพี่ออฟหนูเคยไหม
รู้จักเขานำไหมลูก
ห้องดำไม่ค่อยอ่ะผมเป็นเด็กด
เอ
โอ้
ี
อ
ใครเข้าบ่อยสุดคะถามว่าเฮียต้อง
เออเฮียก็มี คือปกติใครเข้าบ้านผมก็ไม่ค่อยรู้อ่ะแต่เฮีย แต่ผมมันไม่ได้เข้านะ
เออเออ
ผมไม่ได้ทำอะไรไม่ดีนี่
เออ
<laughs> ผมมันต้องเป็นเด็กดีตั้งใจทำงานจะตายไม่ดื้อไม่ซนด้วย
เออ
ใช่
ไอที่หนูแบบทุกวันนี้ที่พี่ออฟอ๋อเอาเลยลูกเอาเลยลูกก็คือ
ยังเนาะยัง
เออ
มาเอาไม่ครับไม่เข้าห้องดำเฮีย
เออ
สนับสนุนในทุกฝีก้าวของผมอยู่แล้ว
เออ
อยากทำอะไรทำเลยไม่ห้ามด้วยมีแต่จะสนับสนุนครับ
เหมือน แบบเหมือนช่วงหลังๆนี่คือพอ NuNew อยากทำอะไรพี่ออฟก็คือ
ใช่
เออ
ก็เหมือนผมก็ทำงานมา4-5 ปีอะไรอย่างเงี้ยพี่ออฟก็แบบไม่ห้ามแล้วครับอยากจะเป็นแบบไหนก็เป็นเลย
เออ ตอนนี้ระหว่างพี่ออฟกับพี่ซีใครห้ามมากกว่ากันเวลาหนูจะทำอะไรที่มันแบบ
ทำอะไรก็ทำเลย แรกๆจะเป็นพี่ออฟ
เอ
แต่ช่วงนี้อาจจะเป็นเฮียมากกว่า
อ
เพราะบาง
จะเป็นเฮีย
ทีมันแซบเกินครับแต่ไม่แต่เฮียก็ไม่ได้ห้ามหรอกเฮียก็ชอบครับแต่ถ้ามันมากเกินไปก็อาจจะมีแบบ
เออ
ดูดูเนาะ
นิดไม่ดุหรอกครับอาจจะแบบอ้ายเยอะนะเนี่ย
ดูไหมดูไหม เอ
อะไรอย่างนี้
เพราะตอนนี้กลายเป็นหนูหนูแทนค่ะ
อืม
หนูดูเฮียแทน
<laughs> ผมไม่ดู นิดนึง
อ่ะก็รอดูฝากวันที่10หน่อยครับ
ครับก็ฝาก นี่10ธันวานี้ในโรงภาพยนตร์ดีว่าราวีนะครับ ไปดูพร้อมกันเลย10ธันวานี้อีกไม่ถึง1เดือนแล้วรับรองว่าสนุก ขำกระจายโรงแน่นอน
ขอบใจ
ขำลั่นโรง
โอเคขอบคุณค่ะ NuNew ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ
ลูกก่อน
อ้าว
อืม
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง เออพี่ไปชอบต้องนิ่งนะลูก
หนึ่งสอง
เดี๋ยวมองกล้องนี้ต่อนะคะ
พี่แบม
สองสามสาม
ปิงปองคนเดียว
อ่ะไม่เอา ไม่เอาแล้ว
ปิงปองเดี๋ยว
เขินอ่ะครับ
NuNew มองกล้องนี้ต่อ เขาบอกว่าที่เหลือไม่ทันแล้วค่อยปิงปองคนเดียว
ครับ
จะแยกไปใช่ไหม
ไม่แยกอะไรละ NuNew ขอกล้องนี้ต่อ
ครับ ไล่ ครับ
1 2 3 1 2 3นะคะ1 2 3น่ารัก 1 2 3โอเคค่ะ
จ๋า
ไม่รู้เธอจะเอาไม่ได้ เธอมาถามฉันแล้วฉันทำเจ็บคอวันนั้นอ่ะ
ปรบมือให้กับการสู้คนของ NuNew ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ระวังนะคะ
ระวังนะลูกระวังสะดุด
ถ้าไม่เอาก็แยก